สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องจี ชาแนล นะคะ อันนี้หมูอบโอ่งนะคะ เวลาเราอบโอ่งมันจะอร่อยแล้วก็นุ่มนะคะ อย่าเพิ่งปิด เสร็จแล้วถ้าแม่จีส่วนมากแม่จีทำ ส่วนมากแล้วนะ ถ้าเอาไปทำน้ำตกหรืออะไรนี่ก็ส่วนมากก็จะเอาหมูอบโอ่งนี่แหละไปทำเพราะเรามันจะนุ่มนะคะ มันจะนุ่มดี เห็นไหมเนี่ย เคยเห็นไหมเนาะ นี่แหละค่ะ
น้ำมะนาว
เพราะก็มันก็อยู่ในตลาดเนาะ
ฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวแม่ก็จะซื้อแล้วก็ไปทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
มีกาแฟ
ส่วนมากแล้วเขาจะย่าง
กาแฟมดกำลังสั่ง
พอเราย่างปุ๊บเราว่า
เดือนนี้มันแบบ
มันดูมันแข็งอะเนาะแม่ก็เลยว่า เดี๋ยวแม่ก็จะไปเอาที่อบโอ่งนี่แหละ นะคะ อันนี้มันยังไม่สุกนะคะ อันที่สุกแล้วมันจะมีตรงนั้น
วันนี้ ร่างกายความขาดความหวานหรอกร่างกายขาดกาแฟแบบนี่เลยคาเฟอีนเออก็เลยกินอันนี้จ้ะ
เนี่ย นี่แหละ นี่นะคะ นี่แหละตลาดที่แม่จีอยู่ก็คือจะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำตกกันเนาะ
หม้อ น้ำมะนาวน้ำปลา
นี่ แต่ เราก็จะประมาณนี้เนาะ
อืม
จะมีส่วนมากจะมีไส้แล้วมีอะไรมีหลายอย่างด้วยแหละ ไม่มีแต่หมูอย่างเดียวนะ จะมีไส้ด้วย เครื่องในต่างๆนานาเราอบได้หมดเลยนะคะนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ที่ตลาดมันซ่านมีนะคะ มาติดต่อแม่จีได้เลยนะคะ ถ้าใครจะต้องการไก่หมูอบโอ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อบโอ่งได้เลยนะคะ
น้ำออก
แล้วเราก็หั่นหมูนะคะ หมูที่อบโอ่งนะคะ พออบแล้วมันจะนุ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าเราย่างนี่มันจะรู้สึกว่ามันจะแข็งนะคะ แล้วลูกค้าก็ไม่ค่อยจะติดใจเท่าไหร่ เราก็ต้องอบแบบนี้มันถึงจะนุ่มดี แล้วแม่ค้าก็สวยด้วยนะคะเนี่ย ติดต่อแม่จีเด้อ ถ้าผู้ใดอยากได้ น้ำตกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ยำๆทั้งหลายแต่นะ ติดต่อมาจากแม่จีเด้อ เดี๋ยวแม่จีจัดให้นะคะ นี่เห็นไหมมันจะประมาณนี้เนาะ จะสวยแล้วก็จะนุ่ม
เสร็จยัง
หั่นหอมเข้าไปทีนี้หั่น มันก็จะมี เสียงมาบ้างเล็กนิดหน่อยนะคะเนาะ ก็จะหั่นผสมผสานกันไปแบบนี้นะคะ ง่ายดี นี่มันก็ร้อนๆอยู่นะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะเล็บมือนางอะไรอะไรก็มีหมดเลยค่ะใส่ผัก ยำเล็บมือนาง ยำอะไรก็มีหมดแหละพูดถึงเรื่องยำแล้วก็ จัดได้หมดทุกยำนะคะ จัดได้ทุกยำนะคะ แล้วกับแก้มก็ได้นะคะกับข้าวก็ได้นะคะ จัดไป
ใส่ผงนัวเข้าไป
เออ ไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ
พริกป่น
เบามือเบามือนะคะเบามือค่ะ
ข้าวคั่ว
ผงนัวแล้วก็ข้าวคั่ว ขาดผงนัวไม่ได้นะคะขาดผงนัวไม่ได้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่แซ่บนะคะ เอาน้ำซุปหยอดเข้าไปนิดนึง แล้วก็คนละทีนี้
ใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึง
มันจะได้หอมๆเนาะ ข้าวคั่วอีกนิดนึงข้าวคั่วก็ต้องใส่ข้าวคั่วที่เป็นเม็ดๆนะคะเนาะ ไม่ใช่ว่าข้าวคั่วที่ว่าเราใส่ห่อหมกอะไรไม่ได้นะคะมันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนะ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บนัว เนี่ยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะน้ำตกของแม่จี เรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวรับประทานได้เลยนะคะนะ พอตกเย็นเดี๋ยวเราก็ ตะเลงตะเลงออกเดินแล้ว นี่ พอส่วนมากแม่จะเอาหมูนี่แหละ หมูอบโอ่งนี่แหละมาทำเพราะว่าเขาจะหมักเรียบร้อยหมดทุกอย่างเราไม่ต้องไปหมักอะไรอีกแล้ว เอามาทำแล้วก็ อันนี้ได้เลยนะเรามันก็จะพอดีพอดีเลยนะ นั่นแหละแล้วใคร ต้องการสั่ง ยำสั่งอะไรสั่งแม่จีได้เลยนะคะใกล้ๆแม่จีส่งได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับแม่จี ชาแนลเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะ